สุดปัง ปรากฏตัวครั้งแรก พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ Balenciaga นั่งฟรอนท์โรว์กระทบไหล่เซเลบริตี้ดัง ความปังมาแรกหลังจาก พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร นักแสดงและศิลปินหนุ่มได้รับการแต่งตั้ง แบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Balenciaga Balenciaga แบรนด์แฟชั่นระดับโลกล่าสุด ปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์คนสำคัญ นั่งฟรอนท์โรว์กระทบไหล่เซเลบริตี้ดัง ไม่ว่าจะเป็นปารีสฮิลตัน ไอ เอส เอ บี อี แอล แอล อี เอช ยู พี พี อี อาร์ ที คริส เจ อี เอ็น เอ็น อี อาร์ บิ๊กแมทธิว แอล อี อี เจ ยู เอ็น จี ลี ซอง เจ ไอ เอ เจ อี โอ เอ็น ดูยอน และที่ขาดไม่ได้แฟชั่นไอคอนตัวแม่จากประเทศไทย อย่างชมพู่อารยา ที่มาร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันฤดูร้อน สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย ทางด้านของ พีพี มาในลุคเสื้อเทรนโค้ททรง padded maxi สีเทาซีเมนต์ สวมทับเสื้อฮูดดี้และกางเกงสเวตแพนท์สีดำ match กับรองเท้าสไตล์มันรุ่นโรมิโอ และแว่นกันแดดสีบรอนซ์รุ่นเฟนเนกทั้งหมดจาก Balenciaga คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ สองพันยี่สิบสี่ เสริมความโดดเด่นสไตล์ Balenciaga โดย พีพี สามารถนำเสนอ total look ได้อย่างลงตัว จนได้รับความสนใจและการตอบรับจากสื่อและช่างภาพจากทั่วโลกที่มาร่วมงาน